เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับเรายังคงอยู่กับอีเวนต์เหลาปู่เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟาร์มใน map Building Block Simulator นะครับผม map นี้นะครับกดจอยเข้าไปใน map ได้เลยครับผม พอเรากดจอยเข้ามาใน map แล้วนะครับคุณผู้ชมครับภารกิจของเรานะครับผมเขาจะให้เราสร้างบ้านนะครับก็ตามชื่อ map เลยนะครับผมให้ตามลูกศรมานะครับกด Open ไปนะครับผมก็จะมีบล็อกออกมามากมายนะครับคุณผู้ชมทีนี้คุณผู้ชมสังเกตแสงนิดนึงเห็นใช่ไหมครับมันมีแสงลงมาจากฟากฟ้านะครับผมแล้วมันก็ชี้ที่ item แต่ละชิ้นนะครับผมคือชี้ชิ้นนี้ปุ๊บเห็นปะแล้วก็ชิ้นนี้มาวางตามแสงเลยนะครับผม ก็มาชิ้นต่อไปนะครับผมแสงลงที่ชิ้นไหนชิ้นนี้ทำไมท่าวิ่งผมมันแบบ <laughs> ในแบบนี้ท่าวิ่งนี่คือน่ารักมากนะครับผมพอเข้ามาใกล้ๆนะครับมันก็จะต่อบล็อกให้เองเลยนะครับผมเราแค่ต้องวิ่งให้ถูกชิ้นนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับทุกคนแค่วิ่งไปโดนไอเทมนะครับผมมันก็จะหยิบให้เองเนาะนะครับก็ประกอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับเราก็จะได้รับแบทมาแบบนี้นะครับผมทีนี้ครับให้เราย้อนกลับเข้าไปดูในแมปเหลาปู่อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับเราก็จะได้รับ Shiny Ball มาแบบง่ายดายอีก100นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย